นมัสการครับพระเอ่อพระอาจารย์ปราโมทนะครับ พระอาจารย์ปราโมทนี้เป็นลูกชายแท้ๆของหลวงปู่บุญมากวัดโพธิ์บางระมาดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ลูกศิษย์ท่านนี่มีทั้งฆราวาสมีทั้งพระเลยเหรอครับ พระอาจารย์
มีทั้ง พระส่วนใหญ่ก็มาจากพระแล้วก็ตอนหลังก็จะลาสิกขาไปเป็นฆราวาส
หลวงปู่บุญมากนี่ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนวลใช่ไหมครับ
เป็นลูกศิษย์คน
พ่อนวลวัดไก่
ถูก
พ่อนวลวัดโพ พ่อนวลนี่ก็ไปเรียนมาจากหลวงพ่อปานใช่ไหมครับ
ใช่เรียนจะโดยตรง
แปลว่าสายนี้ก็ดังยันเกาะเพชรใช่ไหมครับพระอาจารย์
ยันกรอบเพชร
แล้วก่อนที่หลวงปู่บุญมากท่านจะนั่งรถเข็นนี้เกิดจากสาเหตุอะไรครับพระอาจารย์ครับ
สักยันต์ให้ลูกศิษย์นั่นแหละ สักยันต์ให้ลูกศิษย์แล้วก็มือตกไปแล้วก็เริ่ม อาการอัมพฤกษ์
ลูกศิษย์ท่านนี้มีทุกมีทุกชนชั้นเลยเหรอครับ ลูกศิษย์ท่านเนี่ย
มีหมดแหละ
อือหือ
มีทั้งหมด มีทุกสาขาชีพ
ทุกสาขาอาชีพเลย โอ้โหท่านวันหนึ่งท่านรับแขกเยอะใช่ไหมฮะหลวงปู่บุญมากสมัยก่อนบุญมากนี่ส่วนใหญ่คนที่มาหาท่านนี่เขาจะเขาจะไม่ช่วยเหลือด้านด้านไหนครับด้านโดนคุณไสยเหรอครับ
เยอะเยอะ
หรือว่า
ก็มีทั้งหมดอ่ะ ทั้งด้านคุณไสยทั้งโดนกระทำทั้งรักษาโรค
รักษาโรคด้วยใช่ไหมฮะ
รักษาโรคส่วนใหญ่รักษาโรค
อย่างพระอาจารย์หนุ่มวัดบางแว้งถือว่าเป็นลูกศิษย์ท่านไหมฮะ
ลูกศิษย์ ตอนท้ายๆนี่แล้ว
ท้ายๆเลยเหรอครับเนี่ย โอ้ แล้ว เอ่อสายฆราวาสมีก็ก็ก็มีเยอะไหมฮะที่เป็นอาจารย์สักยันต์ที่
มีเยอะมีเยอะ
ที่ แล้วพระอาจารย์ ปราโมทนี่ ทำทำหน้าหน้าพระได้ได้ได้มาเหมือนกันใช่ไหมไอ้หน้าหน้าพระเนี่ย
ทำมา
เคยสร้างไหมครับได้สร้างหรือยังครับ
สร้างไว้เมื่อปีสี่หก
ไอ้หน้าหน้าหน้าพระนี่ความหมายคืออะไรครับพระอาจารย์ฮะ
ก็เป็นใบหน้าพระพุทธเจ้า
โอ้อย่างนี้อย่างนี้ก็เป็นความหมายที่ดีเลยครับอย่างนี้
ดีจากเดิมเนี่ยเดิมมันมี หน้าพระพักตร์แหละที่หลวงพ่อปานท่านสร้างเอาไว้
ครับ
เพื่อจะแจกสำหรับลูกศิษย์
อือฮึ
เพื่อจะไปปั้นเป็นรูป
ครับ
พระพุทธเจ้าไปปั้นปางอะไรก็แล้วแต่ก็ หมายถึงว่าให้ไปสร้างเป็นพระประธาน
ฮะ
องค์ใหญ่นั่นแหละท่านได้มอบให้ลูกศิษย์ไป ตอนหลังมาเนี่ยในหมู่ลูกศิษย์ของหลวงพ่อบุญมากเนี่ย ก็เลยจะจำลองเป็นภาพเป็นรูปเล็กๆเพื่อจะมาห้อยคอ
หลวงพ่อบุญมากเป็นคนจัดสร้างเป็นเป็นรูปแรกในเมืองไทยไหมฮะนานาภาเนี่ยเป็นต้นตำรับเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ต้นตำรับ
โอ้
คือจำลองจากใบหน้าเดิมของหลวงพ่อปาน
แล้ว ที่หลวงพ่อท่านจัดสร้างไว้
ที่ท่าน ที่ท่าน ตอนนั้นก็มีอยู่ไม่กี่หน้า พวกหมู่ลูกศิษย์ที่ได้นะ ตอนหลังก็จะมีพวกลูกศิษย์ ที่ได้มาถ่ายแบบไปอะไรไป
อือฮึ
ทางทางวัดแถววัดเขาเขียวเลย
อือฮึอือฮึ
ราชบุรีนั่นนะ ได้ขายไป
พระอาจารย์ครับแล้วทุกวันนี้พระอาจารย์เอ่อได้สืบการเป่ายันเกาะเพชรมีบ้างไหมครับ
ก็มี
จัดทุกเดือนไหนฮะการ
ไม่ได้จัดทุกเดือนหรอกตอนนั้น เราเองก็ไม่ได้จัด
เนื่องในงานไหว้ครูหรือเปล่าฮะถึงจะมีการเป่ายันเกาะเพชรได้
อ่าส่วนใหญ่ก็จะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเดือนอะไรครับพระอาจารย์ฮะ
ก็แล้วแต่ เดือนเกิดของคนที่จัดงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จัดทำบุญวันเกิดด้วยไหว้ครูด้วย
พระอาจารย์ครับต้องประมาณกี่คนขึ้นไปถึงจะจัดงานได้ฮะถึงจะเป่ายันเกราะเพชรได้
อ๋อก็ ก็ต้องหลายคนอยู่
ต้องต้องเยอะใช่ไหมฮะ
ก็แล้วแต่ว่า เจตนาเลย เจตนาเราจะได้ไหว้ครูเนี่ยมีคนมากคนน้อยไม่จำกัด
แต่ของพวกนี้กว่าจะจัดงานได้ผมว่ายากนะครับเพราะมีเครื่องบวงสรวงมีอะไรเยอะ
ใช่
เยอะใช่ไหมฮะพระอาจารย์ แล้วใช้เวลานานไหมฮะในการเป่ายันเกราะเพชรครับพระอาจารย์
ก็ไม่นานหรอก
ไม่นาน
ไม่นาน
แล้วคนที่ได้ยันเกราะเพชรไปต้องต้องรักษายังไงบ้างฮะเพื่อไม่ให้ของเสื่อมครับพระอาจารย์ฮะ
คนมีศีลมีธรรมนั่นแหละอย่างน้อยศีลห้า
โอ้โห ศีลห้านี่สำคัญเป็นเป็นเป็นแม่บทใหญ่
ครับ
ขอบคุณครับพระอาจารย์